ใช้กติกานี้ครั้งแรกในชีวิต บัวขาว พร้อมฟาดปาก เออร์คาน ศึก BKFC ดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่มีโปรแกรมจะขึ้นสังเวียนพบกับเออร์คานวาโรนักสู้ชาวตุรกีในรายการ Bare Knuckle Fighting Championship ในวันเสาร์ที่ 3 กันยายน นี้ โดยหลังจากที่กำปั้นชาวไทยวัย 40 ปีได้ประกาศเซ็นสัญญากับ Bare Knuckle Fighting Championship อย่างเป็นทางการจำนวนทั้งหมด 3 ไฟต์และมีกำหนดจะประเดิมสู้ไฟต์แรกที่เวทีมวยชั่วคราวชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์ประเทศไทย ซึ่งการชกของคู่นี้จะใช้กติกาในการแข่งขันของการต่อสู้แบบมือเปล่าที่โด่งดังไปทั่วโลก คือจะคล้ายกับมวยสากลขึ้นชกบนเวทีทรงกลมกำหนดต่อยยกละ 2 นาทีชกทั้งหมด 5 ยกมีกรรมการห้ามบนเวที ขณะที่กติกาจะชกแบบไม่สวมนวมสามารถออกอาวุธได้เพียงแค่หมัดเท่านั้นห้ามเตะและศอก ซึ่งจุดนี้ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของบัวขาวบัญชาเมฆกับการชกในกติกาแบบนี้หลังจากที่ผ่านมาจะชกในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ด้านยอดนักชกขวัญใจชาวไทยได้กล่าวถึงกติกานี้ว่า การแข่งครั้งนี้จะแตกต่างไปจากทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะปกติแล้วจะใช้ได้ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกแต่ครั้งนี้ใช้ได้แต่กำปั้นล้วนๆอีกทั้งเวทียังเป็นทรงกลมต้องน็อกให้ได้เท่านั้น จึงถือเป็นความท้าทายอย่างมาก อย่างไรก็ตามเป้าหมายของผมคือการชนะเพื่อพี่น้องชาวไทย ผมต้องการให้แฟนๆภูมิใจและอยากโปรโมทกีฬาต่อสู้ของไทยให้ไปถึงระดับโลกมากขึ้น และผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสำหรับเกมการชกไทยแลนด์ 3 ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับเออร์คานวาโร จะชกกันที่เวทีมวยชั่วคราวชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์ในวันเสาร์ที่ 3 กันยายนนี้แฟนๆ สามารถชมการถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน BKFC Thailand